สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคน บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพงอีกแล้ว เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวแพงแหน่เด้อ มื้อนี้สาวแพงก็อยู่ในตลาดเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวแพงก็มีเหตุการณ์อันหนึ่งเนาะ ที่โจรเข้ามางัดฮ้านโทรศัพท์เนาะ เฮาบ่ฮู้ว่าโจรเพิ่นสิได้หยังแหน่ไปเนาะพี่น้อง มื้อนี้เป็นจั่งใด เขาเข้ามาแนวใด เอาตัวใดเนี่ย ปีนเข้าทางใด
เอามาเบิ่งหน่อยเด้อเจ๊
ฮะ
เห็นก็มาเบิ่งหน่อยเด้อ
A53 สีทะเล
อันเดียวหนึ่งค่ะ
มันมีฮอยตีนเบิดนี่
เอาอันเดียว
เอา 53
แต่ว่าเบิ่งดูอันพวกอัน
เออ ก็ลองตรวจเบิ่งดู
เบิ่งดูบน
อันเขามันเข้าทางใดอะติน
เขาก็บ่ฮู้คือกันได้
บ่ได้ฮู้ซ้ำ เริ่มไขประตู เริ่มสังเกตมัน
ล็อก
ลาวล็อก แต่ว่าลาวมาไข ลาวก็บ่ได้สังเกตว่าลาวล็อกหรือบ่ล็อก บ่ได้ตื่นเช้ามาลาวก็ไขไปเลย ไขไปเลย เป็นผัวข่อย จนนางมนต์มาว่า เอาไอ้เครื่องว่าคือขึ้นเหยียบอันนี้ว่ะ เอาว่าข่อยก็กลัว ข่อยว่าบ่ได้เคยขึ้น
สงสัยเขาเข้ามาทางนี้แล้วเขาปีนมาทางนี้บ่จัก
มีสองฮอยตีนนี่เด้ มีฮอยตีนบักใหญ่นี่ มีสองฮอยนี่
เออ
มาแต่เทิงเป็นไปบ่ได้ดอกเทิง
แม่น
ก็ว่าบ่ได้เด้ มันก็บ่ได้มา
แม่น แม่น
ทะลุโลดแหละ เออ ลง คนลงทะลุโลดแหละ
ลงรู้เลย เพดานเลย รู้โลด คนเดี๋ยวมันเข้า
นี่ นี่
นั่นบ่ซะ
นี่ นี่ ฮอยตีน
ใช่
นี่ ตัวนี้นำนี่ นี่ได้ฮอยตีนนี่
มันเหยียบตัวนี้แล้วมันก็ไปเหยียบตัวนั้น
เออ มันเหยียบนี่แหละ เออ มันเหยียบตัวนี้แหละ มันกระโดดขึ้นตัวนี้
แล้วไขมันอย่างที่ข่อยก็เป็นคนเข้ามาไข
มันอย่างมาเบิดเลย
ตัวนี้บ่เฮ้ย A53 นี่
ไปแกะเลยนี่กับปะนี่โลด
เช็คอีก
แต่เมื่อแต่ละมื้อก็เช็คบ่
ข่อยเช็คเบิด
ยามไขเลยนะบ่ได้เช็ค
แม่น ข่อยเช็คเบิด ข่อยเขียนไว้ละเอียดเบิดเจ้ แต่ว่ามันข่อยเขียนไว้สองอันนี้
A53
A53 นี่เป็นหน่วย
มันก็เอาตัวแพงเลย มันฮู้ดูได้
ก็คือมันมาเจาะคนอยู่เลย
มันก็ต้องเยื้องเบิดหั้นแหล้ว มันก็ต้องไล่นะ หัก มันคือเอาไปแต่อันเดียว
เอาไปหลาย
เป็นอะไรมันจะหาเจ็บตื่น
คันว่าเนาะ
แบบเขาบ่ใส่ใจ
เครื่องก็บ่ได้หลายก่อวันนี้นะ
หน่วยพวกตัวนี้เด้ พวก A04 นี่นะ ยังคือเก่าบ่ซอย พวก A04
อันนี้ก็จะมีฮอยมื ฮอยอีหยังมันเลยนี่มันเลือกจับ
เออ มันมีเวลาเลือกคักแน่เด้
ไปป้าให้เครื่องเขาเปื้อน
นี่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 
เขาเบิ่งเครื่องคู่มือ
ตัวนี้ก็แม่นบ่เฮ้ย
บ่ได้เคยป้าให้เครื่องมัน
ว้า
แพง
หักกะโชคดีได้ที่มันบ่เอาไปเบิด
แม่น
มันยังเอาไปแต่หน่วยเดียวนี่ นี่ก็มีบ่ฮอยมือนี่ เอาไปพิสูจน์บ่
มันเป็นฮอยแบบมันแกะเบิ่งนะ
อืม
เพราะว่า A13 มันเป็นฮอยมือ
เนี่ยนี่ก็มีนี่นี่นะ
มีเบิด
อืม
เด้อันนี้ก็ฮอยมือเปื้อนนี่
อืม
นี่บ่ได้จับนี่บ่ได้เอานี่
จับจับนี่มีฮอยมือเจ้ามาเบิ่งโลดนี่เห็นอยู่นี่ฮะ
อยู่นอกมันเห็นบ่
เห็นเนาะ มี
ฮอยมือข่อยเองบ่จับ
<laughs>
นี่เอาให้ลูกค้าเบิ่ง
ยังว่าอยู่ขอทางนั้น
จุ่มฮอยตีน
ถ้าเกิดว่าไอ้เกิดเราแปลงนั่นแปลงนี่แถวนี้บ่
A13 ให้ลูกค้าเบิ่งว่า
เฮาก็ย่านแบบว่าย้อนหยังมันก็มืดแน่ดิมันก็ต้องเอาไฟฉาย
บ่บางทีมันก็มีรปภในนอกนี่ยาม
อืมอืม
มันบ่ได้สังเกตเลยมันก็เขียวเอาเขียวไป
อืมอืม
ย่องมาแล้วเขียวเอาเขียวย่าง
เอาไปเบิดก็บ่เนาะบ่ได้เนาะจะไปเบิดก็บ่ได้
กล้องสลากด้วยค่ะ
แล้วบ่ใส่ไฟสปอตไลท์เนาะบัดนี้มันเป็นหยังมากะ
รปภ
สองเทื่อ
นี่เสร็จยังบ่ได้บ่บริษัท
เอาเป็นแต่ระงับอีมี่ฮะแหละโทรให้เขาระงับอีมี่
บอกศูนย์ซัมซุงใหญ่แต่ว่า
เออเจ้าก็ส่งอีมี่เขาให้เขาระงับ มันเถื่อมันเห็ดคือ Oppo ได้แล้วหับงะหับอีมี่
เพราะว่าเฮาก็มันเสียเครื่องมันเสียอยู่ได้ก็ต้องรับผิดชอบเครื่องข่อยได้เพราะว่าเครื่องข่อยแม่นอยู่บางทีเฮาอาจจะบ่จื้อได้นี่ว่ามันมีจักหน่วยนี่มน
อืม
เพราะว่าแต่ว่าจื้อ A53 มันมีหน่วยเดียวมันยังกล่องมันเด้มันเอาไปแต่หน่วยนี่นะว่าง่าย
เพราะว่าในตู้นี่สรุปแล้วอ่ะ
ๆเฮาจื้อ
เออเฮาจื้อตู้เขาว่าคือเฮาแล้วขายเครื่องคู่มือเนาะ
จื้อหั่นแหละ
เฮาก็จื้อกันแม่น
มันแบบมีฮอยตีนฮอยหยังได้ถ่ายไว้ในยันมันลบของเลยว่าเออสิได้เก็บมา
บ่ได้เก็บเมื่อก็ต้องใส่ตู้เซฟไว้ ใส่ตู้เซฟแล้วก็เฮาเก็บเมื่อเก็บมามันยุ่งยาก
ใส่ตู้เซฟ
สิได้ไปซื้อตู้เซฟ
แต่ห้านเฮานี่บ่ได้ใส่หยังเลยนะฮะนะก็เพราะว่าห้านเฮามันระบบความปลอดภัยมันสูงเราเฮ็ดตู้ไฟฟ้า แล้วก็คนก็ยามนั่นเลยดิ
ก็ยามได้อีกคู่มื้อคือกันยามคู่มื้อได้ยามค่ะ
คือมีซะเนาะบ่แม่นดอกบ่ว่าดอก
แม่พยันแต่ว่ามันคนลึงคนหยังแบบว่าเขาหูแต่บ่ว่าลึงเขาดอกแต่ว่าคนแบบเด็กน้อยเด็กๆเข้ามาแบบวัยรุ่นนะวัยรุ่นที่มามันโอ้มันไวมันเบาใด
แม่น
ตีนก็เบาอยู่แล้วเลย
ງຶດເນາະ ຈັກຊິເຂົ້າບ່ອນໃດຫັ້ນນະ ຢາກເຫັນກ້ອງວົງຈອນປິດເດ້ເນາະ ມັນວິທີມັນເຂົ້າບ່ອນໃดຫັ້ນນະ ເນາະ ບໍ່ເห็ນ ເຫັນແຕ່ຮ່ອງຮອຍຢູ່ໃນ
ต้องรับผิดชอบนะ เพราะว่ามันเสียอยู่ในเด้
อนามัยเวร
ต้องรับผิดชอบเครื่องเขาได้
ມັນກໍແນວມັນ ໄປຫາ
เขาบ่ท่วงก็เปิดห้านเซยเลย
ໃຜທ້ວງ?
มนต์แล้วมา เขายังบ่ได้นะ หากำลัง
เขากำลังหากระเป๋า เขาเห็นฮอยตีน เขาก็ว่าไอ้เกื้องคือบ่แป้งอีหยัง
เขาก็บ่ได้ย่างมาแล้ว มันจะเปิดไฟ
แล้วก็ถามไอ้เกื้องว่าอันนั้น ถามอันไอ้ติ้นว่า ติ้น บ่อนเฮาอยู่คือมีฮอยตีนว่ะ ไอ้เกื้องเราแปลงหยังบ่ ว่าฮอยตีนในไซมนว่ะ ในต่ำเฮาเด้ ฮอยตีนผู้ชายบักใหญ่ว่ะ ที่เราเหมือนเขางัดห้านเขาบ่มนว่ะ ไปเบิ่งดูว่าบ่แม่น มาเบิ่ง ก็เลิกกันแล้วบัดนี้
ກໍຖືວ່າໂຊກດີເດີຕິນນະ ທີ່ມັນບໍ່ເອົາໄປເບິດຕູ້ຄືຮ້ານນະ ເຄີຍມີແລ້ວເຂົາເອົາໄປເບິດຕູ້ຫັ້ນເນາະ.
ມັນແບບວ່າມັນບໍ່ຢາກເອົາ
ຄວາມໝາຍຄືແບບວ່າ
ຄັນມັນບໍ່ມີຮອຍຕີນນີ້ ຄັນມັນບໍ່ມີຮອຍຕີນນີ້ ມັນເອົາໜ່ວຍນ້ອຍໜ່ວຍຫຍັງ ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຮູ້ເດ້.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າໜ່ວຍນ້ອຍເຂົາກໍເຊັກບໍ່ໄດ້.
ມັນພັດເອົາໜ່ວຍໃຫຍ່ໂລດບັດນີ້ ໜ່ວຍດຽວໃນຮ້ານ.
ເຂົາເຂົ້າຮ້ານ.
ເອ ຫາທາງໃຫ້ລູກຄ້າຢູ່ທີ່
ແກະອອกมาแต่กล่องน่ะก็เลียนไว้อย่างนี้นี่ค่ะ ยังบ่ได้ใช้ ยังบ่ได้จับ ยังบ่ได้ใช้
ບໍ່ ມັນມີໜ້ອຍແລ້ວຮູ້ຈັກໄດ໋ ຂະໜາດກູ ຂະໜາດຂ້ອຍນີ້ບໍ່ໄດ້ມີຮອດ 10 ໜ່ວຍ ຂ້ອຍກໍຍັງຮູ້ວ່າສະຕັອກເຮົາມັນຄູ່ມື້ຢູ່ແລ້ວ. ອັນໜ່ວຍດຽວນີ້ ໂອ້ຍ ໃຜຊິບໍ່ຈື່.
ເອົາໄປຈັກໜ່ວຍ?
ໄປຫາຊາ ເອົາໂຕແພງໆ ຫາໃຄແຕ່ເຂົາບໍ່ເອົາເບິດເນາະ. ເອີ ໜ່ວຍດຽວກໍໂອເຄຜົມ.
ມີຍາມນອນເຝົ້າ
ຫັ້ນແຫຼະ ເຮົາຍັງວ່ານອນເຝົ້າ
ກ້ອງເອີ ຕິດ ກ້ອງກໍລອງ
ມີກໍມັນມືດ ເມືອແລ້ວກໍປິດຮ້ານໄວ້
ປິດຮ້ານກໍບໍ່ໄດ້ອີກ.
ຄວາມໝາຍຄືວ່າເຮົາມອດໄຟຫັ້ນນະ.
ເມືອເລີຍ.
ຕະຫຼາດເຂົາປິດໄຟ ຄະແນນມັນມີກ້ອງລຸ້ນໜຶ່ງຫັ້ນ ມັນ
ເອີ ເນາະ ຄືໃນໄທຫັ້ນເນາະ.
ບໍ່ ຢູ່ໄທຄລີນິກກໍໃຊ້ຄືກັນ.
ເອີ
ຢູ່ໄທເຂົາກໍເບິ່ງໄດ້ ແຕ່ວ່າເອົາໄປປິດສະວິດເບິ່ງໄດ້.
ປິດລົງໄປເລີຍ ງັບໄປເລີຍ ງັບໄປເລີຍນະອີຫຍັງ.
ແຕ່ໜ້າ
ນັ້ນນະ
ສ່ວນຫຼາຍ
ໂຊກດີຢູ່
ນັ້ນແຫຼະ ເຮົາກໍຍັງວ່າໂຊກດີໄດ໋.
ເຂົາຈະເມືອຄືນ
ຮະ?
ຈະເມືອຄືຈະເກັບ
ບໍ່ໄດ້ເກັບຄືກັນ.
ເກັບຈະຄົນຈັກຈະໄດ້ ໄປເກັບດອກ.
ບໍ່ມີ
ບໍ່ງ່າຍ ເກັບເຂົ້າເກັບອອກ.
ເຮົາກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເກັບ ຄືລາວຊິເກັບເມືອນີ້ເກັບບໍ່ໄດ້ ຄັນຈະເກັບແທ້ກໍ
ສະຫວັນເຮັດວຽກຢູ່ສະຫວັນ ເຂົາເກັບຢູ່ບິກພາດ ເກັບເຂົ້າຕູ້ເຊບ.
ເອີ ເກັບແຫຼະ.
ເກັບເຂົ້າກະຖັງໄວ້ເບິດ.
ແມ່ນ.
ສາມສີ່ຄົນ
ຄືວ່າຍາມແລ້ວທີ່ບໍ່ຊິ
ล็อกตู้เซฟ
ໂທລະສັບເສຍນະພີ່ນ້ອງ ໃຄແຕ່ມັນບໍ່ເອົາໄປເບິດເນາະ ເສຍ ເສຍລຸ້ນແພງອີ 53.
ໜ່ວຍດຽວເຮັດແຕ່ກ່ອງເດ້ ມີຮອຍຕີນ ຄຸຍເຮົາເບິ່ງ.
ແຕ່ເກົ່ານີ້ຍາມກັບນອນເຝົ້າຢູ່ນີ້.
คันบ่มีฮอยตีนก็บ่ได้ฮู้เด้อหะ เออ ฮู้ก็สิโดนเติบพู้นแหละ โอ้ย
มันเอาไปใส่เลย
ถ้าเป็นกล้องบ่อยู่ก็ถือว่า
ตั้งใจเสร็จตู้อีกมื้อนี้
ถ้าเป็นกล้องมันอยู่
ฮอยตีนไปสลัดฮอยตีนกับตัวนี้
จะฮอยตีน
ฮอยตีนเปิดสื่อ
หลักฐานเห็น
เอาคือบ่ถ่ายรูปไว้
บ่ได้ตอกเลยจะเขาตอกเลยเขาปัดฮอยตีนกับนี้เนาะทีเด้เอาไปสลัดสู
คือยังไงวะ
ยังว่า
มันออกนะ
นี่มันออกนี่นะ
เออพยายามไขตูน
ใครเอาไทยทางในก็ได้ไว้เกื้อง ใคร เออ
มันก็สิลงยูทูบเบอร์บ่
หน้าเขาเลยนะเขาทางไหนบ่มีปัญหาเขา
ได้เนาะหมดไทย
โอ้ปิดเบิด ปิดจะได้ถึงมาถึงหักสะพานไปเลยมันเสื่อมไวฟอกไวไฟ
ฮ้านเฮาคือกันค่ะ ปิดกับกล้องก็บ่ได้เลย ค่ะ ไฟดับอีสังก็บ่ได้
เออ มันเอาหว่างนี่บ่
นี่เด้
เฮาย่านนี่ประตูนี่บ่ล็อกนี่บ่ หรือว่าจังใด ล็อกพี่เนาะ บ่ได้
ยามเผาทางหน้าห้างจะ
อันนั้นเป็นจังหวะ
คัน
เรื่องป่องมันป่อง
มันฮู้ได้มนเนาะ มันฮู้เหยียบนี่ เพราะว่าคันบ่แม่น คันสิเหยียบหน้าแว่นก็บ่ได้ ต้องเหยียบขอบแว่นนี่
มันก็เก่งในการเอาเหยียบขอบแว่น
อันคันเหยียบแว่นบ่ได้เด้ ต้องเหยียบขอบมันได้ มันจึงบ่แตก
ขอบสองอันนี้ มันสลาดเด้ มันก็เหยียบสองอัน มันฮู้ก็เนาะ มันลงทางนี้ มันเมือทางนี้ มันมาเจาะไขออกทางนี้
พอครับ ครับ อย่าไป
คือเขาลงนี่บ่ลงกระโดด
เอาอันนี้มันกะลงมาได้ลองพี่ลงมาดู
บ่ บ่ บ่นี่คือบ่แม่น พยานนะ มันก็ต้องเอาเชือกซอยนะ เอาเชือกซอยนะ
ฮอยตีน
อากาศก็หนาวคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้
เอาเชือกนี่จับก่อน บ่แก้
นะ สาวแพงก็สิได้กลับฮ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เหตุการณ์นี้ก็คือโจรเข้ามาในฮ้านลักโทรศัพท์เนาะพี่น้อง กลับมาฮอดฮ้านเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เตะ ซื้อกาแฟให้กินหน่อยนะ สบายดีสาวคำเซโน สบายดีนะสาว สามีน้อย หน้ามน สาวเจย สาวผู้ไทยเนาะนี่เนาะพี่น้อง
โดย เปิดช่อง แล้วก็เปิดช่องยูทูบใหม่ ฝากติดตามหน่อยเด้อ
เด้อ
ช่องจอยนะจ๊ะ ช่องมันจอยนะจ๊ะ
อันนี้สาวแพงกับมอนฮ้านเนาะพี่น้อง เหตุการณ์เมื่อกี้คืออยู่ ເຫດການນັ້ນກີ້ເນາະ ເກີດຂຶ້ນທີ່ຮ້ານເອື້ອຍຮັກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ເປີດຮ້ານຂາຍໂທລະສັບຄືກັນນີ້ແຫຼະ. ມີໂຈນເຂົ້າໄປເອົາໂທລະສັບເນາະພີ່ນ້ອງ ເອົາຕົວ A53 ມາລຸ້ນແພງເລີຍເນາະ ຈັກເຂົ້າດ້ວຍວິທີໃດ ເຂົາກໍຍັງສືບຫາຂໍ້ມູນຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວແພງກໍໄດ້ມາເຮັດວຽກຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ໜາວເດ້ມື້ນີ້ ອາກາດເຢັນໆ. ເຮັດຫຍັງຢູ່ນີ້ຫະ? ຊົງກາເຟບໍ່?
ມັນໜາວ ກິນກາເຟ.
ໜາວເນາະມື້ນີ້ເນາະ. ຊົງເພື່ອຂ້ອຍນີ້ເດີ ຊົງເພື່ອຂ້ອຍນີ້ເດີ.
ເອົາເງິນມາ ດຽວຂ້ອຍຊິສົ່ງເສື້ອເຈົ້າ.
ເອົາ ດຽວຂ້ອຍຈ່າຍກໍໄດ້ ຈ່າຍຂ້ອຍເອງດອກ. ໜາວດີ ໜາວສາມມື້ເນາະ ນ້ອງສາວຄຳເນາະ.
ຂາຍດີອັນດັບໜຶ່ງເລີຍເດ້ນີ້.
ດາວ
ດາວຄອຟຟີ.
ດາວ ແຕ່ກີ້ເຂົາຮ້ອງດາວຫຍັງເກາະ? ດາວ ເອີ້ນດາວກໍໄດ້ <laughs> ດາວ ເອີ້ນດາວກໍໄດ້ ເຂົາວ່າ.
ດາວ ເອີ້ນດາວກໍໄດ້.
ໂດຍ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຂໍລາໄປກ່ອນແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຸດທ້າຍນີ້ກໍຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາກົດໄລກົດແຊ ແລະ ໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວແພງເນາະ. ແລ້ວກໍຂໍອວຍພອນອວຍໄຊໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ, ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເນາະ, ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນ, ນອນຫຼັບໃຫ້ໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນໃຫ້ໄດ້ເງິນແສນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສາວແພງກັບສາວຄຳໄປກ່ອນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ, ບາຍບາຍ.